โดน
แต่ Julley ถ่ายหมดเลย
ก็โดนวิดีโอจัดหมดแล้ว <laughs> สาดไปทางไหนติดหมด ว้าว ฮัลโหล เนี่ยมุมนี้สวย
ไม่ได้สิไปใต้เขาปะ
นี่ไลฟ์สไตล์ของเขาเลยนะ
ไอเฮียหันมา สวยมาก ไอเฮียเดินไปไอเฮียเดินไป
ทุนดาทุนดา Hello.
Hello.
Hello, where are you going? To school? Go to school, right? Ice cream, huh? Farm basket. Sukun Turtuk Homestay. อันนี้จะถ่ายรูปให้เอาไป
โอ้ยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
One two
เขากอดเราเลย
เขามากันเต็มเลยทีเดียวหนึ่งสอง
โอเค
Thank you very much.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Thank you. ชูเล
Okay. Where where are you going?
I'm going to Mandir.
Go back, go back home. Oh, go back home. Okay.
ฮัลโหลฮัลโหลจูเล จุเลจุเลจุเลสวยจังเลย
อ๋อเขาใช้คำพูดนี่เหรอ
ใช่จุเล่จุเล่ ไฮไฮ จุเล
อ่ะจูลี่ไปถ่ายที่อยากถ่าย จูลี่เอาวิว
Hi. Oh, water.
จุเล
Oh, it's very cold. อ่ะขี้มูกไหลเหมือนกันเลย มีขี้มูกเหมือนกันเลย
ไอ้เฮียเฮียถ่ายรูปให้หน่อย
<laughs> โอเคโอเคโอเค ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มา
มาเร็วถ่ายรูปด้วยกันเร็ว
มา มาถ่ายรูป
งามไหม
ได้ไหมเฮีย
ได้ได้
ได้
เดี๋ยวหยุดฉุดกระชากกันอยู่
ถ่ายรูปสิ นี่ลงเลย เนี่ยถ่ายได้ไหมอ่ะ
ด้วยนะแสดงว่าก็ก่อสร้างอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ชูเล อือหือ <laughs>
เฮียนี่คือห้องน้ำ
อ่า ห้องน้ำออกก็แบบนี้แหละส้วมหลุม
โอ้ ย ไปเรียกเพื่อนเลย ลงไหมเนี่ย โอ้ยสวยมากเลย
ถ้าจะเอาดีหน่อยก็คงต้องไปที่ไอ้พวกคาเฟ่ทั้งหลายอ่ะห้องน้ำอะไรมันก็อาจจะมาตรฐานหน่อย
โอ้ ยสวยมาก
อ๋อไอ้ต้นไอ้ต้นที่มัน ก้านชี้ๆพอมันเขียวมันก็จะเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอ้ยสวยจังเลยเนี่ย
ใบคุ้นมากเลยอย่าบอกว่านี่คือ พอมแกรเนตน่ะทับทิมอ่ะ ใช่ไหม
เออ
ต้นทับทิมแน่เลยเนี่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 ยตรงเนี้ย
นี่ก็ว่าเป็นต้นทับทิมนะ
เออ เธอมันเหมาะสำหรับเมืองหนาวเหรอ ที่เป็นลำธารไหลมา ลำธารไหลมาแล้วก็มีประตูน้ำตรงนี้ กั้นไว้ ถ้าอยากให้ลงไปข้างล่างก็เปิดประตูน้ำก็ระบายไปข้างล่าง
สวัสดี ซึ่งลำเจียวเขาก็ใช้กับเรา
Julley
ใช่ Julley
ถ่ายรูปสวย
ไม่น่าเชื่อนะมองลงไปเห็นสะพานแล้ว
มันก็ไม่อยู่แค่นั้นป่ะอ้าวเหรอ
อ่ะ เฮ้ยนี่ไงไอ้ต้นนี้เปล่าที่เราถ่ายข้างล่างอ่ะ
เออนี่ก็เออใช่
พี่ปายไอ้ต้นเนี้ยที่เราถ่ายข้างล่างอ่ะ
ที่เขาเถียง
ยังยังยังนู้นนู้นมันต้องตรงนี้
อุ้ย
ล่อ อ๋อมันไม่สบายป่ะ
ไม่ใช่เราเสียงดังพี่มันไม่ตะโกน
อ๋อรบกวนมัน เราโบกเวกใช่ไหม
ระวังนะระวังนะ ให้เขาเดินก่อนเฮีย
<laughs> โอเค อ๋อ อ๋อเขาลงไปทางนี้
อ๋อนะ
เออเราจะ shortcut ลงไปเลยไหม ตามพี่เข้าไปอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ก็
เราจะวนไปหาอันนั้น
เอานี้
ใช่มั้งเราจะวนขึ้นไปที่ที่เดิมนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ก็จำทางนี้ไว้ ก็คือทางลงเออ
ไม่จำไว้เนาะ Amazing เนาะ สวยอ่ะ อยู่บ้านเนี้ย
ใช่ ลำธารก็อยู่แค่เอื้อม มีน้ำให้ใช้ไม่อดเลยน้ำจากน้ำแข็งที่ละลายลงมา
เขาอ่ะ
ไม่ต้องเสียค่าประปา เราไปต้มไปกรอง ไม่ได้กรองยากด้วยเพราะมันใสอยู่แล้ว เอาเอาไปให้มันตกตะกอนหน่อยแล้วก็ต้มก็สุกแล้วก็สะอาดแล้วมาแล้วสองคนนี้ เอ๊ะสงสัยจะเป็นเนื้อคู่ หรือเป็นเนื้องอก
นี่ไงน้ำตกที่เฮียเห็น
อ๋อไม่ใช่
ใช่
ใช่เหรอ อ๋อที่มองขึ้นมาน่ะเหรอ เออว่ะมีสิทธิ์ว่ะอันเดียวกันปะแต่ที่มองขึ้นมา เดี๋ยวต้องไปเทียบวิดีโอดู อ่า
<laughs> Keep eating. <laughs>
<laughs> Anything? Uh, this.
Uh, so we went till there. I don't know after the cemented thing. Uh, I don't know what there is.
Oh, it it has the way down to the bridge, right?
Acha,
No, no,
No?
I
mm, I guess the way to the
sub.
Or
bridge is from there, no?
or we need to do the shortcut.
Yes.
Hmm.
Yes, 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 yes,
Uh, yes.
But
<laughs>
exactly.
you can check. I think वहाँ like there might be a road. It might be connected to the road, but not the bridge, but to another road.
Oh, oh. And then so and so walking so far and deep.
And then you have to go to the bridge now, like that.
Okay. Ah, okay, okay. Thank you very much.
No problem.
ก็เป็นการใช้ภาษาที่งงๆกัน เอ๊ะเหมือนเขาจะเก่งภาษาแต่ว่า ก็งงๆเหมือนกันนะ ก็พอๆกันเลยกำแกล้ม ไม่เป็นไรสื่อสารก็ได้ก็โอเคละ โอ้
สวยมากเนี่ย
เอออาจจะเป็นอันนี้จริงที่เฮียมองขึ้นมาจากข้างล่างอ่ะ เออเดี๋ยวต้องไปเทียบวิดีโอดูว่าใช่ไหมไอเราก็นึกว่ามันเป็นภูเขา